สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนลง mod Resident Evil สี่ นะครับ แบบฟรีไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะฮะ อย่างแรกเนี่ยเข้าไปที่เว็บ nexus mod dot com แล้วก็เราเลื่อนลงมานะครับ ตรงเกมที่มีคำว่า Resident Evil สี่ Remake นะฮะ คลิกเข้าไปนะครับ ก็คือตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของ Hot Mod ที่เขาแนะนำว่า <laughs> ช่วงไหนมี mod ที่แบบเอ่อ hot เป็นที่นิยมประมาณนี้นะครับ ถ้าหลายคนเนี่ยกำลังหาอะไรอยู่เนี่ยมันจะมาในส่วนของที่ว่ามี mod ใหม่วันนี้ mod ใหม่สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ mod ที่ popular สามสิบ วันนะครับ popular ตลอดกาลอะไรอย่างเงี้ยก็ลองก็ลองเข้าไปหาดูนะครับ หรือสมมุติอยากเอ่ออยากอยากเอา mod ตัวละคร Leon แล้วก็พิมพ์ไปว่า Leon นะฮะอ่าสมมุติยกตัวอย่างผมจะอ่าติดตั้ง mod Ghost อ่านะครับ คือตรงนี้เนี่ยให้ให้ให้สังเกตคำว่า default default เนี่ยก็คือมันจะแทนเอ่อมันจะแทนเครื่องแบบ default ของเรานะครับนะถ้ามันถ้าเกิดจะแทนเครื่องแบบไหนเนี่ยมันก็จะมีวงเล็บตามหลังนะครับ ทีนี้เนี่ยเอ่อส่วนมากแล้วเนี่ยครับคุณจะต้องมี mod manager ก่อนนะครับ mod manager เนี่ยคืออะไรนะครับ mod manager มันก็คือโปรแกรมในการจัดการ mod นะฮะก็พิมพ์ไปก็ได้ว่า mod manager นะครับ ฟับไฟล์ mod manager อ่าก็อันนี้เนี่ยก็คือกดดาวน์โหลดออกมานะครับ หลังจากที่ดาวน์โหลดแล้วเนี่ยก็ไปที่ไฟล์ที่เราเก็บไว้นะครับอ่าอย่างผมเก็บไว้ตรงนี้นะฮะคลิกเข้าไปนะครับ คลิกไปที่ที่เราโหลดมานะครับ ก็แตกไฟล์อะไรเรียบร้อยนะครับ กด Mod Manager ขึ้นมาหน้าตามันจะเป็นประมาณนี้นะครับ หน้าตามันจะเป็นประมาณนี้ หรือว่าตอนแรกเนี่ยที่คุณเข้าเข้าเข้ามาเนี่ยมันอาจจะให้เลือกเกมนะครับ คือต้องบอกว่าใน Nexus เนี่ยมันมีหลายเกมเนาะ บางเกมก็จะใช้ตัวจัดการ Mod Manager ตัวเดียวกัน บางเกมก็จะต้องโหลด Mod Manager แยก ทีนี้เนี่ย Resident Evil สี่ เนี่ยก็คือจะใช้ Full File Mod Manager นะครับ ก็กดเลือก Resident Evil สี่ นะฮะ ทีนี้เนี่ยก็จะเป็นรายชื่อ mod ละ สมมุติว่าเอ่ออย่าง mod เมื่อสักครู่เป็นของ Leon ใช่ไหมครับอ่าสมมุติว่าเป็นของ Leon นะอ่าสมมุติเป็นของ Leon อ่าสมมุติว่าอ่าสมมุตินะครับไฟล์นี้เราโหลดมาปุ๊บ มันจะได้เป็นเอ่อเป็นไฟล์ zip นะครับ เราก็แค่คลิกไฟล์เนี่ยลากลงมานะครับ หลังจากที่คลิกลากลงมาแล้วเนี่ย อย่างสมมุติว่า Leon เนาะอ่าของ Ghost ใช่ไหมเราก็โหลดมาแล้วเราก็แค่ลากไฟล์ลงมานะครับ ทีนี้ลากไฟล์ออกมาปุ๊บเนี่ย ก็มาดูในส่วนของตัวละครนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็กดดูนะครับ สมมุติว่าถ้าเราต้องการเปิดใช้งานนะครับ เราก็กดเปิดมาทางขวา ถ้าต้องการจะปิดการใช้งานก็กดก็กดอีกครั้งหนึ่งมันมันก็จะปัดไปทางซ้ายให้ หรือต้องการลบออกถาวรก็กดปุ่มถังแดงตรงนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยรายละเอียดของ mod เนี่ยให้เราดูนะครับ ยกตัวอย่างอย่าง mod Dead Space อย่างเงี้ยมันก็จะบอกว่าแทนเอ่อแทนเครื่องแบบธรรมดานะครับ หรือถ้าอย่างตัวนี้ก็จะแทนเครื่องแบบธรรมดา แต่ทีนี้เนี่ยถ้าอย่าง mod ของ Hunk เนี่ยเอ่อเดี๋ยวนะ mod Hunk จะให้ดูนะครับ mod Hunk mod ฮังของ Leon อย่างเงี้ย อย่างฮังอันเนี้ยมันก็จะแทนในส่วนของชุดวิลแลนนะฮะ หรือถ้าเป็นของแอชลีย์ใช่ไหมครับแอชลีย์เนี่ยอ่าอย่างอันนี้เนี่ยก็คือมาแทนตัว default ก็คือแบบมีแจ็คเก็ตนะครับ ถ้าแบบนี้เนี่ยก็คือจะแทนทั้งแบบแอชลีย์ตอนไม่ใส่แจ็คเก็ตกับตอน default นะครับ ก็ไม่ยากนะฮะสำหรับเมื่อใช้เสร็จแล้วเนี่ยก็กด launch game นะครับ launch game ก็เข้าเกมได้ตามปกติเลยนะฮะ แล้วก็วิดีโอนี้เนี่ยเดี๋ยวจะแถมว่าเราจะโหลด mod ไทยยังไงนะครับ mod ไทยเนี่ยเราก็พิมพ์ไปใน Google นะครับ Google อาร์ อี สี่ นะครับเอ่อ Remake Noob Translator นะฮะ นี่ครับเราก็เข้าไปโหลดได้เลยเพราะว่าของของ Noob Time Noob Translator เนี่ยเขาทำไว้นะครับ คือเมื่อเราเข้าไปโหลด เมื่อเราเข้าไปโหลดมาแล้วเนี่ยนะครับ ก็คือก็แค่เหมือนกันนะครับ เราก็ลากไฟล์แล้วเอามาใส่ Mod Manager นะครับ นี่ไงครับเหมือนของผมเนี่ย เราลากมาแล้วแล้วเราก็กดเปิดตรงนี้นะครับ มันก็จะติดตั้งให้ละ เรียบร้อยเข้าไปปุ๊บก็จะเป็นซับไทยเข้ามานะฮะ เดี๋ยวไว้วิดีโอหน้าเนี่ยจะมาสอนวิธีการใช้สูตรโกงแบบกระสุนไม่จำกัดนะครับ โอเค